เหมือนเรามาเที่ยวกันอ่ะ อาจจะแบบ ใช่แล้วก็แบบเหมือนเต้นๆนิดนึงอะไรเงี้ย เดินมาเลยฮะเดินมาเลยใช่ใช่ประมาณนั้น มาเลยมาเลย โอเคใช่อย่างนี้เลยเจ้าบ่าวมองเจ้าสาวครับ ใช่ใช่โอเคดีมากเดินจนสุดเลย
มีคนวิ่งมาด้วย เอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่
<laughs> เหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้เสมอนะครับสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้ง EP นี้เป็น EP ที่ 5 แล้วนะครับ 1 นี่เหมือนไม่ได้นับ EP แรกนี่นานมาแล้วก็ EP 2 3 4 ที่ผ่านมา EP นี้เป็น EP ที่5นะครับที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการโพสท่าถ่ายรูปอย่างที่เห็นเมื่อกี้คือถ้าใครได้ดูคลิปที่พี่พาไปสวนหลวงนะครับนานมาแล้วนะอันนี้คืองานที่ถ่ายมานานแล้วนะครับน่าจะปีที่แล้วมันมีคลิปก่อนหน้านี้ที่พี่ไป survey ดูสถานที่นะครับก่อนที่จะไปถ่ายภาพของคู่นี้นะเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์คลิปนั้นไว้ให้ดูนะว่าวันที่พี่ไป survey หรือไปดู location เนี่ยพี่มองเห็นอะไรบ้างในสวนหลวง ร.9 แล้วมาวันนี้นะก็เลยจะเอาภาพถ่ายที่ถ่ายหลังจากวันที่ไป survey ก็คืองานนี้เป็นงานจริงเป็นการถ่ายภาพ prewedding ของคู่นี้นะครับเราถ่ายทั้งหมด2ชุดนะก็จะมีชุดลำลองกับชุดที่เป็นทางการก็คือชุดสูทกับชุดราตรีของเจ้าสาวนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูชุดลำลองก่อนนะฮะโดยชุดนี้ที่เล็งไว้ก็คือเป็นพายเรือครับเพราะว่าจากชุดที่ดูแล้วพี่รู้สึกว่าเหมาะกับการพายเรือมากที่สุดเพราะว่ามันจะมี location หนึ่งที่พี่ถ่ายมันจะมีเรือแบบสีฟ้าสีเขียวสีเหลืองอะไรเงี้ยมันน่าจะเหมาะมากกว่าที่จะไปถ่ายกับต้นไม้หรือดอกไม้ที่อยู่ในสวนหลวง ร.9 นะครับเซตนี้ก็เลยเลือกที่จะถ่ายในเรือนะครับช็อตแรกที่ถ่ายเป็นช็อตที่ถ่ายก่อนที่จะลงเรือนะครับพอดีเห็นทางเดินที่ลงไปแล้วเห็น background ที่เป็นต้นมะพร้าวซึ่งดูแล้วแบบเฮ้ยมันเหมือนทะเลมันเหมือนริมทะเลอะไรเงี้ยมันมีต้นมะพร้าวด้วยเป็น background ข้างหลังแล้วก็เป็นทางเดินลงไปในน้ำซึ่งถ้าเรามองแคบๆมองเฉพาะจุดตรงนั้นนะมันก็เหมือนท่าเรือที่อยู่บนเกาะ แล้วก็ช็อตถัดไปก็คือพี่ให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยให้ทั้งคู่ลงไปในเรือก่อนแล้วพี่ก็อยู่บนบกแล้วก็ถ่ายหลังจากนั้นก็พี่ก็ปั่นเรือเป็ดตามลงไปถ่ายอีกรอบหนึ่งฮะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกัน
โอ้ยนี่สวยเลยอะ หมุนไปเรื่อยๆ
ความยากในการถ่ายภาพบนเรือก็คือมันเป็นเรือที่ใช้มือพายใช่ป่ะมันแบบมันบังคับทิศทางแบบค่อนข้างยากแล้วก็เราไม่ใช่มืออาชีพในการพายเรือนึกออกไหมความยากก็คือการควบคุมทิศทางต่างๆนานานี่ก็ค่อนข้างยากลำบากนิดนึงบางทีแบบเรือก็ไหลไปจนสุดออกจากเฟรมอะไรเงี้ยในเฟรมที่เป็นวิดีโอนะแต่เฟรมภาพนิ่งพี่ก็สามารถเดินตามถ่ายไปได้อะไรเงี้ยก็ทุลักทุเลเหมือนกันนะ
เห็นนะเจ้าดันออกไปอีก ดันเอาไว้ ดันไปทีก่อน
รู้เรื่อง รู้เรื่อง อ่ะอ้วน ได้ละอ่ะ นี่แหละมันไม่ได้หัวมันจะไปเอง อ่ะอ้วนมา
ใช่ดีครับ มองกล้องนี้ไว้
ซึ่งการโพสท่านะครับค่อนข้างยากเพราะอย่างที่บอกมันทุลักทุเลเรื่องของเรือมันโคลงเคลงนึกออกไหมแล้วการจัดท่าจัดโพสอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างลำบากนิดนึงบางทีแบบเราก็จะกลัวแบบเรือมันโคลงอ่ะ
ดีครับดีครับสวย มองนะใช่ดีฮะ
ดี
มองกล้อง ดีครับ มองทางนี้
กลับมาที่ชุดแต่งงานนะครับชุดนี้จริงๆถ่ายหลายมุมเหมือนกันนะฮะแต่อยากเอามุมนี้มาให้ดูเพราะว่ามุมนี้คือมุมที่พี่ present ในคลิปที่แล้วที่พาไปดู location ที่สวนหลวง ร.9 นะพี่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมุมนี้แบบมันเหมือนฝรั่งเศสอันนี้คิดไปเองนะจินตนาการเองคือไอ้ตัวโดมหลังคานะครับมันแบบมันเหมือนหอไอเฟลแล้วก็ตัวต้นไม้นะฮะต้นไม้ที่เขาตัดแล้วก็เป็นช่องอะไรเงี้ยมันดูสวยงามอ่ะมันดูแล้วแบบดูสวยอลังการอะไรเงี้ยพี่ก็เลือกมุมเนี้ยมาให้ดูนะครับโดยที่พี่ก็ให้ทั้งคู่นะฮะเดินโดยที่พี่จะกำกับท่าว่าระหว่างเดินนี่ทำอะไรบ้างให้มองหน้ากันให้จูงมือกันให้ยิ้มให้กันให้เจ้าสาวแบบเต้นเดินดูสนุกสนานอะไรเงี้ยดูมีความสุขอะไรเงี้ยนะครับ
ถอย2 ก้าว
29ปฏิบัติ
โอเคมาเลยครับขอสนุกสนุก ใช่ใช่ เดี๋ยวนะขอใหม่ขอใหม่เร็ว สนุกช้าๆได้ไหม โอเคมาครับ มีจังหวะใช่ใช่ สนุกขึ้นอีกใช่ประมาณนี้ขึ้นอีกนิดนึงอีกนิดนึง ดีครับอย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลยดีมากเจ้าบ่าวมองเจ้าสาวไว้ดีครับ เดินจนสุดเลยเดินจนสุดเลย โอเค
นอกจากนั้นในมุมเดียวกันพี่ก็ให้ทั้งคู่ทำท่าเหมือนกำลังเต้นรำก็โดยที่มีฉากหลังเป็นหอประชุมของสวนหลวง ร.9 นะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของที่นั่นเลยให้เจ้าบ่าวยืนนิ่งๆแล้วก็เจ้าสาวก็หมุนตัวไปเรื่อยๆนะครับโดยที่พี่จะบอกว่าพอหมุนมาหากล้องปุ๊บให้หันหน้าเข้ามาหากล้องเพื่อที่พี่จะได้กดชัตเตอร์ได้นะครับก็อารมณ์นี้คือเป็นอารมณ์ที่มี movement จริงๆนะครับ ฝนตกพอดีเลยไม่รู้ได้ยินเสียงฝนตกหรือเปล่า ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ